สวัสดีค่ะ พี่สุนะคะทำงานอยู่ที่นี่มาปีกว่าๆแล้วค่ะ แยกเกือบทุกวัน เฉพาะชั้นนี้บางทีก็อาทิตย์ละ100กว่าบาทหรือมากๆก็200อย่างเงี้ยค่ะ ก็น้องเขาแยกตั้งแต่ต้นแล้วมาส่วนหนึ่งเขาไม่ได้ทิ้งแบบมั่ว
ขยะที่เราแยกได้เนี่ยเราได้ทั้งหมด 50,000 กว่ากิโล แบ่งเป็นขยะรีไซเคิลประมาณ 26,000 ขยะที่รีไซเคิลไม่ได้ไปฝังกลบเนี่ยก็คือ 24,000 แล้วจะมีเศษที่เป็นขยะอินทรีย์ ขยะเปียก ขยะเศษอาหารเนี่ย1,000 กว่ากิโล อันนี้เราเอาไปหมักนะคะ แล้วก็มาทำปุ๋ยได้ แล้วก็เป็นขยะที่สามารถเอาไปทำเชื้อเพลิงต่อค่ะ ประมาณ 400-500 กิโล บุคคลที่สำคัญที่สุดในเชนของขั้นตอนเหล่านี้คือแม่บ้าน ดังนั้นแม่บ้านคือกลุ่มแรกๆเลยค่ะ ที่เราเชิญมาให้ความรู้ แล้วในขณะเดียวกันเราก็บอกแม่บ้านด้วยว่าขยะที่มันรีไซเคิลได้ ขายได้ รายได้เราให้แม่บ้าน ถามว่าแล้วมันแตกต่างอะไร ธรรมดาแม่บ้านทุกบริษัทเขาก็แยกกันเขาก็จะเอาไปขายกันอยู่แล้ว แตกต่างคือโครงการของเราพนักงานเข้าขยะที่บ้านมาด้วย มันก็เลยเป็นปริมาณของขยะรีไซเคิลที่มากขึ้น รายได้มันก็เลยมากขึ้น
มาแรกๆก็แบบอุ้ยขี้เกียจจังเลยอะไรเนี่ยแบบแยกทำไมอะไรอย่างนี้ไม่เข้าใจเอาวันวันหนึ่งเราก็ทิ้งเศษอาหารอะไรก็ไม่รู้ลงขยะใช่ไหมคะมันไม่เห็นค่าเขาจะตีเป็นขยะรวมแบบแล้วมันไม่มีราคาค่ะแต่พอเรามาทำอย่างนี้อุ้ยเพิ่งเห็นมันดีตรงนี้นี่เองแล้วเอาไปเป็นปุ๋ยได้ด้วยแต่ก่อนก็ไปตักไขมันตั้งแต่ยังไม่แยกอ่ะตักแล้วแบบมันเป็นก้อนๆเลยอ่ะตั้งแต่มีการแยกอาหารหรือว่าทิ้งเศษอาหารให้เป็นชิ้นเป็นส่วนเนี่ยรู้สึกมันดีขึ้นแล้วพอเราไปตักนี่แทบจะไม่มีเลยอะค่ะ
คือเมื่อก่อนน่ะก็จะแบบ ไม่ได้แยกเพราะเรารู้สึกว่าต่อให้เราแยกคนอื่นอาจจะไม่แยกก็ได้อย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ช่วยเปลี่ยนไปได้ฟังเพื่อนพนักงานคนหนึ่งแล้วเขาพูดว่าไม่ต้องนึกถึงตัวเราเองอะไรอย่างนี้ก็ได้แต่อยากให้ลองนึกถึงคนที่เขามาเก็บขยะแล้วเขาต้องเก็บ everything jingle bell ที่เราทิ้งลงไปอ่ะโดยที่มันไม่มีการแยกอ่ะคือตรงนั้นคือเปลี่ยนเลย
ถุงน้ำจิ้มซอสพวกเนี้ย ซึ่งเมื่อก่อนคือเราก็ทิ้งทั้งถุงแม้ว่าจะมัดปากถุงไว้ หลังๆก็เลยมาใช้วิธีตัดตัวถุง แล้วก็เทซอสทิ้ง ล้างน้ำเปล่าแล้วก็แยกขยะพลาสติกกับตัวซอส
เมื่อเราอยากให้เขาแยก เราก็ต้องมีที่ให้เขาทิ้งที่มันสะดวก อันนี้รีไซเคิลได้ อันนี้รีไซเคิลไม่ได้ อันที่เป็นขยะเศษอาหารเอามาใส่ในถังนี้นะ เพราะมันไปหมุนเป็นปุ๋ย ทุกสิ่งอย่างเราก็เหมือนแบบปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ คือเราเรียนรู้พฤติกรรมของพนักงาน แล้วก็พยายามช่วยเหลือ
บนถังขยะที่บริษัทเราอ่ะมันมีรูปกล่องนมถุงพลาสติกกล่องพลาสติกแบบแยกไปรีไซเคิลอย่างเงี้ยค่ะคืออย่างน้อยถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะเอาไอ้ที่อยู่ในมือคุณเนี้ยไปทิ้งลงตรงไหนดูรูปบนถังขยะก็ได้
อีกทั้งมีแม่บ้านที่คอยปรึกษาได้ว่าเราจะทิ้งยังไงเวลาที่เราไม่รู้อย่างเงี้ยครับคือเราก็ถามเขาได้เสมอ ซึ่งแล้วเขาก็แนะนำวิธีที่ถูกต้องมา อารมณ์เหมือนเป็นพี่เลี้ยงเด็กอะไรอย่างนั้นนะครับ
หนูกินข้าวเสร็จแล้ว ถ้าเกิดว่ายังมีกับข้าวที่ทานไม่หมดอ่ะ หนูเอามาทิ้งเศษอาหารตรงนี้นะคะ เทปุ๊บ ก็ไปล้าง พนักงานก็จะมาคว่ำไว้ตรงนี้ พอมันแห้งเสร็จ ป้าก็จะเก็บรวบรวม
เวลาที่เราพูดถึงเรื่องของ Go Green เนี่ยเรามักจะมองว่าถ้าเราทำวันนี้มันคงใช้เวลาอีก 5 ปี 10 ปี แต่ว่าเวลาที่เราเริ่มอะไรวันนี้สิ่งที่เราได้คืออะไร อันดับแรกแม่บ้านได้รายได้เพิ่มมากขึ้น ปัจจุบันเนี่ยแม่บ้านได้กันไปแล้ว 70,000 บาท ในขณะเดียวกันเนี่ยเราสามารถสร้างกิจกรรมให้กับพนักงาน ไปดูว่าที่บ้านมีขยะมากน้อยแค่ไหน สามารถเอามาแล้วก็มาแลกข้าวแลกมาม่าแลกน้ำแลกนู่นนี่นั่นก็เป็นกิจกรรมสนุกๆอีกอันนึง
ถ้าสำหรับผมนะเหมือนเป็นกิจวัตรอย่างหนึ่งเหมือนกับเข้าห้องน้ำล้างมืออย่างเงี้ยหรือกินข้าวล้างจานเอาขยะมาแล้วก็แยกขยะก่อนแล้วก็ล้างจานเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนจากจานเป็นกล่องพลาสติกอย่างเงี้ยครับคือสุดท้ายแล้วกระบวนการมันเหมือนเดิมยกตัวอย่างเช่นตัวกระป๋องน้ำ ซึ่งเวลาที่ผลิตใหม่เนี่ยใช้น้ำถึง20ลิตรแต่ถ้าเราล้างจริงๆเนี่ยใช้แค่แก้วน้ำแก้วเดียวเนี่ยเราก็ไปรีไซเคิลต่อได้แล้วแบบนี้ครับงั้นเราก็แยกให้มันเรียบร้อยไปเลยดีกว่า
จากคนที่แทบจะไม่แยกเลย แค่จากจุดนั้นอะจุดที่เราเห็นแก่คนเก็บขยะแล้วเรารู้สึกว่าอย่างน้อยเราทำอะไรเพื่อคนกลุ่มนี้อะเรารู้สึกว่าเราก็ภูมิใจนะที่เราได้เป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งค่ะ
ปัจจุบันนี้พนักงานของเราเปลี่ยนพฤติกรรมในแง่ของการแยกขยะประมาณ 16% จะว่าเยอะก็เยอะ จะว่าน้อยก็น้อยเพราะมัน 1 ปี ปีนี้เราตั้งใจ 50% เราอยากให้คน 600 คนเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมแล้วทำอะไรล่ะ ถ้าทำเหมือนเดิมมันก็ไม่มี 50% ถูกปะ เราก็เลยร่วมมือกับ School of Change Maker ค่ะในการที่จะสรรหาคนที่มีหัวใจเป็นสีเขียวมาร่วมกันสร้างสรรค์ไอเดีย แล้วก็ใช้ Allianz Ayudhya เป็น Sandbox นะคะในการทดลองไอเดียกับพนักงาน 1,200 คน โจทย์ของเราก็คือว่าเราอยากจะเปลี่ยนพฤติกรรมของพนักงานของเราอย่างยั่งยืน เราไม่ได้ตั้งใจให้เขามาแค่ออฟฟิศแล้วเขาลูกโคตรลำบากเลยว่ะเราอยากให้เขาทำแล้วมันติดแล้วกลับบ้านก็ทำ บอกสามีบอกลูกบอกภรรยากระจายเพื่อให้ทุกคนได้ทำสนามนี้ 1,200 คนของพนักงานเป็นสนามที่ใหญ่และอยากให้ทุกคนมาลองเล่นกัน หวังว่าเราคงได้เจอกันได้สนุกร่วมกันได้สร้างสิ่งดีๆให้โลกใบนี้ร่วมกันค่ะการลดโลกร้อนมันไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งไม่ใช่เรื่องขององค์กรใดองค์กรหนึ่งด้วยนะ มันคือเรื่องของเราเริ่มจากตัวเรา